บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากสุรัฐ จิระรัตนวงศ์กับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่ชุมชน เรือเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของการค้าขาย ความมั่นคง การเดินทาง หรือมีไว้เสริมดวงชะตาในตำแหน่งหน้าที่การงาน การดำเนินธุรกิจการค้าเพื่อความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง
เรือเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภ หมายถึงความสำเร็จ นะฮะกิจการงานการค้าการเดินทาง นะฮะ ก็คือมีความหมายที่ดีเพราะฉะนั้นบางทีส่วนมากก็จะใช้เป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกส่วนมากมักจะเอาเรือไปมอบให้เป็นของขวัญเป็นสิริมงคล
เรือไทยราชเทวี นอกจากจะเป็นการจำลองเพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทยให้ชนรุ่นหลังแล้ว ยังเป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเองและคนในชุมชนอีกด้วย
ถ้ามีลูกศิษย์หรือว่ามีคนอื่นที่เขาอยากจะทำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อยากจะให้เขามีความรู้ เพื่อที่เผื่อเราทำน้อยลงก็ได้มีคนช่วยทำอีกทีหนึ่ง จะได้เป็นอาชีพของเขาอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วก็มาทำเรือตรงนี้มันก็ มีประโยชน์แล้วก็เป็นรายได้ที่เพิ่มรายได้ขึ้นมาอีก ทำให้มีสมาธิด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากแล้วได้ความรู้
ด้วยความรักและความผูกพันในเรือไทย บวกกับความสามารถและความชำนาญในการทำเรือจำลอง สุรัฐ จิระรัตนวงศ์จึงได้ถ่ายทอดสู่คนในชุมชน เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสานต่อความเป็นไทยให้คงอยู่สืบไป ไทยเบฟขอบันทึก สุรัฐ จิระรัตนวงศ์กับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่ชุมชน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน